บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 มี 5 ข้อนี้คุณถูกตัดเงิน 1,050 บาท ดูก่อนพลาดเสียเงิน เงิน 1,050 บาทครับจะถูกตัดสำหรับคนที่มี 5 ข้อนี้ ในวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 นี่ครับดังนั้นเนี่ย หากคุณฟังคลิปนี้นะครับแล้วคุณคนที่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในปัจจุบันคุณต้องดูคลิปนี้แล้วก็อย่าพลาดที่จะโดนตัดเงินก็คือ 5 ข้อนี้เนี่ยคุณต้อง ไม่มีหมดเลยก็จะไม่โดนตัดเงินนะครับ โอเคสำหรับคลิปที่ผมได้จะทำทั้งหมดนะครับในช่องของผมเนี่ยต้องบอกทุกท่านว่าเป็นคลิปที่เรื่องจริงหมดนะครับหลายๆคนที่มาบอกกันนะว่ามันไม่เรื่องจริงเนี่ยคุณไปดูครับคนกดไลค์เนี่ยมันมากกว่าคนกดไม่ไลค์นะคนกดชอบเนี่ยเยอะกว่าสมมุติว่ามี100คนคนกดชอบคลิปผมเนี่ยจากสัดส่วนนะมีมากถึง 90-95% นะดังนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยเขารู้กันว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับมีคุณไม่กี่คนนะครับที่บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง นะดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้คลิปนี้ก็เหมือนกันครับเป็นข่าวจริงแน่นอนนะดังนั้นเนี่ยใครที่มาคอมเมนต์นะครับที่มาบอกว่า ไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยไม่ใช่นะทุกคลิปที่ผมทำคือเรื่องจริงหมดคุณต้องฟังให้ละเอียดคุณต้องดูให้เข้าใจเพราะว่าแต่ละคลิปเนี่ยผมต้องการที่จะอธิบายแบบเจาะจงเฉพาะ กลุ่มของเงินต่างๆให้คุณได้เห็นเลยว่าเงินแต่ละอย่างเนี่ยมันได้อะไรยังไงบ้างเพื่อให้คุณได้สรุปชัดเจนดูจบคุณรู้เลยว่าคุณได้เงินหรือไม่ได้เงินอ่ะโอเคนะจุดมุ่งหมายคือแบบนี้ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็เหมือนกันครับจุดมุ่งหมายคือวันที่31พฤษภาคม68เนี่ยคนที่มี5ข้อนี้คุณจะถูกตัดเงิน 1,050 บาทและถูกตัดจริงๆดังนั้นเนี่ยถ้าไม่อยากโดนตัดเงินครับ คุณดูคลิปนี้แล้วก็ ทำตามที่คลิปนี้บอกคุณก็จะไม่โดนตัดเงิน นะครับเริ่มต้นด้วยข้อที่1ข้อแรกครับมีเงินค่าซื้อสินค้าไม่หมดเนี่ยถ้ากรณีที่ซื้อสินค้าไม่หมด มีเงินเหลือครับของ5ทุ่มของวันที่31พฤษภาคม 2568 จะมีการตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยครับ ซึ่งจำนวนเงินที่จะตัดตรงนี้เนี่ยเป็นจำนวนเงิน300บาท300คือเงินค่าซื้อสินค้าครับเงินนี้คุณได้ตั้งแต่วันที่1พฤษภาแล้ว 1พฤษภาตรงนี้เนี่ยก็ใช้ได้ถึงจนสิ้นเดือนครับคือ31พฤษภาแต่ที่หลายๆคนไม่ทราบคือเขาตัดเงินตอนเวลา5ทุ่มนะคือไม่ได้ตัดตอนเช้านะครับตัด5ทุ่ม ดังนั้นเนี่ยคุณยังมีเวลาใช้ตั้งแต่ จนวันสุดท้ายตั้งแต่วันนี้ครับที่คุณดูคลิปนี้เนี่ยจนมาถึงวันสุดท้ายคือวันที่31พฤษภาคม2568นะจนไปจนถึง5ทุ่ม ดังนั้นต่อให้คุณดูคลิปนี้ในวันที่31พฤษภาก็ยังทันที่จะไปใช้ ดังนั้นครับไม่ว่าคุณจะเหลือเงินเท่าไหร่ คุณจะเหลือหลัก10คุณจะเหลือหลักร้อย หลายๆคนเนี่ยจากที่ได้ทำคลิปมานะครับหลายๆคนที่ติดกันตรงนี้ที่เหลือกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะ ลืมไปใช้ คือลืม ไปใช้เงินตรงนี้ คือไม่ได้ตั้งใจที่จะเหลือครับแต่ลืมเพราะว่าอาจจะทำหลายธุระมีภารกิจที่จะต้องไปทำหลายๆอย่างนะครับ มีลูกหลานมาหาหรืออาจจะมีงานนู่นนี่นั่นต้องไปทำนะครับจนทำให้หลงลืมที่จะไปใช้แล้วบางคนเนี่ยเหลือ300เต็มเลยนะครับบางคนเนี่ยเหลือ100บางคนก็ใช้ไปแล้วมันเหลือเศษเศษที่นี้ก็มีค่านะครับอาจจะ10บาท20บาท30บาทนี้ นะครับแล้วบางทีเนี่ยมันไม่ได้คือมันไม่ได้จะไปใช้กับอะไรคุณก็แนะนำว่าสมมุติว่าอาจจะเหลือเศษ5บาท10บาทแบบนี้ ก็ให้ ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแล้วเพิ่มเงินสด นะครับในกรณีที่ซื้อของแล้วมันขาดนะครับ ก็ใช้แบบนั้นระบบนั้นไป เพื่อที่จะให้เงินมันหมด นะ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้สำคัญใช้เงินซื้อสินค้าให้หมดครับถ้าใช้ไม่หมดจะถูกตัด ในเวลา 5 ทุ่มของวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 จะตัดเงินออกไปหมดเลยนะ300ไม่ว่าเหลือเท่าไหร่ก็จะตัดหมดเลย นี่ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ครับจะทำการตัดเงินเหมือนกันครับสำหรับคนที่ใช้เงินค่าเดินทางไม่หมดครับมีเงินเหลือของ 5 ทุ่ม 59 นาทีของวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 จะมีการตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยนะอันนี้ตัดออกไปหมด หมดจริงๆนะครับคำว่าหมดเนี่ยคือตัดไม่เหลือสิ้นนะ ดังนั้นเนี่ยใช้เงินค่าซื้อค่าเดินทางอันนี้ค่าเดินทางข้อ 2 ค่าเดินทางตรงนี้มีมูลค่าถึง750 บาท ซึ่งบอกเลยว่าหลายๆคนเหลือเงินตรงนี้กันเยอะ ซึ่งผมเข้าใจได้แต่กรณีที่คุณฟังคลิปนี้แล้วเหลือเวลาครับคุณยังมีเวลาที่ยังใช้ในตลอดทั้งเดือนเนี่ยคุณจะไม่เดินทางไปไหนเลยเหรอคุณก็ต้องมีเดินทางไปบ้างใช่ไหมครับนั้นเนี่ยจากปกติแล้วที่คุณจะต้องเดินทางโดยใช้อะไรก็แล้วแต่ ให้คุณเดินทางโดยใช้ระบบขนส่งสาธารณะเข้าไปบ้างนะเพราะว่าคุณจะได้ประหยัดเงินตรงนี้750 บาทเป็นจำนวนเงินที่ผมว่าก็โอเคนะไม่เลวนะประหยัดเงินได้750 บาทในเดือนพฤษภาด้วยดังนั้นไม่ว่าคุณจะเดินทางข้ามจังหวัดอาจจะเดินทางโดยเลือกโดยรถไฟหรือคสมกบขสจะเป็น BTS MRT ARL ฮะให้คุณเอาเงินส่วนนี้เนี่ยไปใช้ เดินทางกับที่เหล่านั้น มันเป็นบริการที่เขามีครับที่รัฐมีให้แล้วก็ที่เอกชนบางที่เนี่ยก็สามารถใช้ร่วมได้ ดังนั้นเนี่ย ก็ให้คุณไปใช้บริการเหล่านี้ครับเป็นการเดินทางคนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยจะสะดวกหน่อยนะเพราะว่ามันใช้ BTS MRT ด้วยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเดินทางผ่าน BTS MRT ARL อะไรกันเยอะมากๆก็คุณก็ใช้สิทธิ์ตรงนี้ไป นะแต่กรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่กรุงเทพและปริมณฑลอาจจะไม่มี BTS ก็ใช้รถไฟนะหรือว่าจะเป็นรถเดินทางข้ามจังหวัดบขสขสมกนะครับ750 บาทตรงนี้เนี่ยไม่เดินไปกลับบางทีเนี่ย เดินข้ามจังหวัดถ้าไกลๆออกมาก็บางทีก็หมดแล้วนะครับ750ไปครั้งหนึ่งก็หมดแล้วนะ หรือบางทีเนี่ยไม่พอด้วย หรือบางทีก็ไป2ครั้งนะครับคุณก็ลองไปคำนวณดูครับว่าเป็นยังไงใครที่ใช้ค่าเดินทางเป็นยังไงกันบ้างเล่าให้เพื่อนๆฟังกันหน่อยครับคุณใช้เดินทางไปไหนจังหวัดอะไรใช้เงินเท่าไหร่ใช้อะไรการเดินทางผมอยากจะฟังทุกคนเหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ย ความคิดเห็นของคุณนะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆท่านอื่นมากเลยนะครับจะได้นำไป รวบรวมนะครับที่จะแนะนำให้คนอื่นนะครับนำไปใช้ให้ทันกัน750 บาทตรงนี้เผื่อบางคนอาจจะไม่รู้ว่า750 บาทจะไปใช้กับอะไรดีนะเพราะหลายคนเหลือเงินตรงนี้กันเยอะมากๆคุณแนะนำกันมาหน่อยนะผมก็อยากจะฟังทุกคนเหมือนกันครับ นี่คือข้อที่2ใช้เงินค่าเดินทางไม่หมดมีเงินเหลือ5 ทุ่ม 59 นาทีของที่31 พฤษภาคม68ก็จะตัดเงินที่เหลือไปหมดเลย750นะ ข้อที่3ครับสำหรับคนที่บัตรประชาชนมีการหมดอายุหรือว่าบัตรประชาชนเนี่ยหาย ต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่ครับและยืนยันตนใหม่ตรงนี้เนี่ยคุณต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่นะกรณีที่บัตรประชาชนคุณหมดอายุ หรือบัตรประชาชนคุณหายต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่ที่ที่คุณไปยืนยันตนเลยไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.ไปทำให้เรียบร้อยทำเสร็จครับก็ ตั้งรหัสพินอีกครั้งนะครับเพราะว่าบัตรประชาชนมันหายปุ๊บมันก็ต้องเข้าระบบทำบัตรประชาชนที่เป็นบัตรประชาชนแบบใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณแก้ไขอะไรเสร็จแล้วนะยืนยันตนใหม่แล้วกำหนดรหัสพิน6หลักใหม่เรียบร้อยครับจะ ได้ใช้เงินให้ทันกรณีที่มันหายใกล้ๆวันเนี่ยคุณต้องรีบไปทำเลยเพราะว่าถ้าหากว่าคุณไม่ทำ ตรงนี้เนี่ยทำส่งผลให้คุณใช้เงินไม่ทันก็จะถูกตัดเงินได้นี่ข้อที่3ครับบัตรประชาชนหมดอายุหรือว่าหายเนี่ยต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่และยืนยันตนใหม่เพื่อกำหนดรหัสพิน6หลักใหม่ เพื่อจะได้ใช้เงินให้ทันนี่ข้อที่3นะ ต่อไปข้อที่4ครับกดรหัสพิน6หลักไม่ถูกติดต่อกัน3ครั้งจะถูกระงับการใช้งาน ต้องระวังครับในการกดรหัสพิน6หลักกดให้ถูกต้องให้ได้นะตลอดเพราะว่าถ้าเกิดว่ากด ผิดนะครับกดรหัสพิน6หลักเนี่ยไม่ถูกติดต่อกัน3ครั้งจะทำให้ถูกระงับการใช้งานดังนั้น ต้องระวังให้ดีๆไม่งั้นเนี่ยคุณจะถูกระงับการใช้งานครับต้องเสียเวลาไปยืนยันตนใหม่ แล้วก็ตั้งรหัสพิน6หลักใหม่เพื่อจะได้ใช้เงินให้ทันตรงนี้ต้องระวังครับสำหรับในส่วนของข้อที่4ครับกดรหัสพิน6หลักไม่ถูกติดต่อกัน3ครั้งถูกระงับการใช้งานต้องไปยืนยันตนใหม่เพื่อกำหนดรหัสพิน6หลักใหม่จะได้ใช้เงินให้ทันครับ ต่อไปข้อที่5ครับไม่พกบัตรประชาชนติดตัวไปทำให้ใช้เงินไม่ได้ส่งผลให้ใช้เงินไม่ทันนะครับข้อที่5นี่ก็สำคัญคุณต้องพกบัตรประชาชนติดตัวไปทุกครั้งจะทำให้ใช้เงินได้ทันนะ ดังนั้นหากคุณไม่พกบัตรประชาชนติดตัวไปจะทำให้ใช้เงินไม่ทันส่งผลให้ใช้เงินไม่ทันต้องระวังอย่างยิ่งครับสำหรับข้อที่5นี้ ไม่พกบัตรประชาชนติดตัวไปทำให้ใช้เงินไม่ได้ส่งผลให้ใช้เงินไม่ทันครับนี่คือ5ข้อที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่ จะไม่โดนยกเลิกเงินตรงนี้นะครับโอเค กองเงินที่ถูกตัดครับก็จะมีวันที่1ของทุกเดือนครับมีเงิน300บาทแล้วก็มีเงิน750บาท เดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไป BTS MRT รถไฟฟ้า รถไฟนะครับเรือโดยสารสาธารณะสรุปยอดที่จะตัดก็คือ300กับ750บาท รวมเป็น 1,050 บาทที่ถูกตัด ถ้าคุณไม่อยากถูกตัดก็เป็นไปตามคลิปนี้ทั้งหมดก็จะรอดที่จะไม่โดนตัดเงินครับโอเคสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับแล้วก็ในเดือนมิถุนาเนี่ยก็มีได้เงินด้วยนะก็ไปดูครับว่ามีคนคนไหนที่ยังได้เงินต่อบางคนอาจจะถูกยกเลิกไปมีใครบ้างก็หลังวิดีโอนี้ไปดูได้แล้วก็มีคนที่โดนยกเลิกบัตรสวัสดิการในเดือน มิถุนาด้วยจะเป็นคุณหรือเปล่าก็ดูได้หลังวิดีโอนี้มี5กลุ่มคนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ